สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผม Joyous TV นะครับเดี๋ยวในวันนี้เราจะไปเล่น map Pet Simulator เก้าสิบเก้า อี พี ที่เจ็ดหรือแปดไม่รู้นะทุกคน ซึ่งใน อี พี นี้เรามาอยู่ในอัปเดตของ Mining Update นะทุกคน เออก็ ก็อัปเดตนี้ก็เป็นการเล่นแบบเป็นขุดนะครับผม ก็เน้นขุดลงไปข้างล่างหาลงหาแร่ ซึ่งจะมีทั้งหมดจะมีระบบอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามอย่างนะ อันแรกก็คือไข่นะครับ signature ของเกมนี้ต้องมีไข่แน่นอนนะครับผม แล้วก็จะให้สัตว์เลี้ยงเรามาเป็นคริสตัล เป็นพวกแฮมสเตอร์อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ทีนะ แล้วก็นี่คือฟังก์ชันที่สองนะก็คือ การทำภารกิจเพื่อ <coughs> เพื่อที่จะได้ซื้อ pickaxe นะทุกคน ตอนนี้ผมใช้ pickaxe อะไรไม่รู้นะ ลืมไม่ได้ดู ขออนุญาตดูช่องแป๊บนึงนะ เพิ่งขึ้น rank หกนะทุกคนมันเลย ไม่ได้ซื้อ เพชรเหลือหกล้านห้าได้อยู่ ก็ตามไปนี่ห้าขุดห้า ruby ขุดร้อยโก ขุดห้าร้อยบล็อกนะครับผม นี่ก็เป็นไข่เนาะ แล้วก็ฟังก์ชันที่สามก็จะเป็น area ที่จะปลดล็อก พูดไม่ชัดอีกแล้ว ปลดล็อกไปนะทุกคน อย่างอันนี้เราต้องขุดบล็อกให้ได้ห้าร้อยบล็อกนะทุกคน แล้วก็จะมีดาวที่อยู่ตรงนี้เห็นไหม ศูนย์ทับสาม พอเราขุดเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหนึ่ง แล้วก็จะมีภารกิจต่อไปให้เราทำเพื่อปลดล็อก area ต่อๆไปนะทุกคน ขุดดิ่งดีกว่าวะ ซึ่งที่ขุดจะทำให้เรานั้นขุดไวขึ้นนะทุกคน ขุดด้านล่างเลยทุกคน เราสามารถกด auto มาได้ด้วยนะทุกคน นี่กดใช้ไม่ได้เลย ใช้ได้ก็แปลกอะไรยันเพ่นี่ไงเราถึงชั้นทองแล้ว ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทองถึงไม่เป็นแร่นะ แล้วก็จะมีบูทด้วยนะทุกคน บูทก็จะแบบ บูทไม่ใช่ ไม่ใช่มายา บูทอันเนี้ย บูทที่ขุด เอาเฮียแล้วกูเลื่อนลงมาไกลเกินไป นี่ไง อีเวนต์ เห็นไหม เราก็ใช้ที่ขุด ผมใช้ที่ขุดบอลอยู่นะทุกคน หรือว่าที่ขุดบอลมันทองแดงปะ เหมือน copper ปะ เออ น่าจะใช่ นี่คืออะไรวะ มันดูไม่ได้อะ โอเค ผมรู้ว่าเราต้องขุดทองก่อนนะทุกคน แล้วก็ขุดอะไรไม่รู้นะ ลืมละ เราก็ขุด ขุดพวกแร่ มัน reset ว่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราขุดทองครบร้อยแล้วนะคุณ แล้วก็ตอนนี้เราเหลือขุดบล็อกอีกประมาณสามสองสองสามบล็อกเนี่ย ครบแล้ว cobblestone อันบนบนเนาะ โอเค กวาดเลยทุกคน ง่ายเลย อันเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะเอาสัตว์เลี้ยงมาทำไมนะ อาจจะเป็นตัวคูณมั้งใช่ไหม ถ้าผม ไม่รู้เหมือนกันนะ ลองดูนะ ลองดูก่อน ลองดูก่อน จะเป็นตัวบูทก็ได้ โอเค ได้ได้สัตว์เลี้ยงมาเพิ่ม โอเค เป็นตัวบูทจริงด้วย บูทเรื่องอะไรอ่ะ มันไม่ได้อธิบายอ่ะ มันมันดูไม่ได้อ่ะ แล้วมันไม่มีเครื่องทำสัตว์เลี้ยงทองเหรอวะ เออจริงๆผมก็ เรากดอันนี้ได้นี่หว่า นี่เลย ลองดู ลองดู โอ้โห ได้ฟองเดียว เหี้ย ถ้าเป็นอันนี้ได้กี่ฟองวะ สี่แสนยี่สิบฟองได้อยู่มั้ง ดื่มน้ำยาโชคดีด้วย อ๋อ ระดับห้านี่แหละไป เราตัวบูทนิดๆหน่อยๆนะ ไม่ใช่นิดหน่อยอ่ะ กูจะเอาเยอะๆเลย คิดว่าน่าจะช่วยในเรื่องของการเงินนะทุกคน แล้วก็ความเร็วไหมด้วยไหม เฮ้ย ข้างล่างมีอะไรเขียวๆด้วย ลองดูก่อน เดี๋ยวไปเอาไอ้เขียวๆนั่นก่อน เฮ้ย นี่ไงได้ละ Emerald Gem ก็เป็น Emerald นะฮะ แล้วนี่คือทอง โอเค เหมือนมันจะขุดเร็วขึ้นปะ หรือว่ามันได้เงินเยอะขึ้น แต่มันได้เหมือนเหมือนจะทั้งสองเลยปะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้เราเหลือขุดทองอีก ขุดทองเนาะ โอเค ขุดเลยจ้ะ โอเคครับ ตอนนี้ผมเหลือขุดทองอีกสี่ก้อนนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ทำการออโต้ไมล์แล้วก็ขุดลงไปนะ อือฮึ เดี๋ยวรออีกสักสี่ก้อนก่อน มันก็ให้เรามาเรื่อยๆนะทุกคน ได้บงได้บูทได้เยอะอยู่ ครบยังวะ โอเค แสนสองนะครับ กดเลย พอเรากดเสร็จแล้วเราก็จะไป ตรงนี้นะครับผม เห็นแล้วแล้วก็โอ้โห เดี๋ยวเนี่ย โอเค เฮ้ย มีร้านค้าด้วย โอ้ย สี่สองล้านเลยเหรอวะ มันต้องไปปลดล็อกของก่อนเรื่อยๆนะ แล้วถึงจะมานี่ได้ โอ้โห สี่หมื่น มาสิบสองบล็อก ก็คูณไปสิบห้าใช่ไหม สิบห้าจุดสองหก การที่เราจะได้ที่ขุดเหล็กมันต้องไปขุดบล็อกให้ได้ห้าหมื่นไอ้ทุยห้าพันบล็อก แล้วผมขุดได้แค่แปดร้อยกว่าเองอะ งั้นเรามาทำภารกิจไปโวต่อไปก่อน เอ้ย ไป area ต่อไป ขุดพันห้าเอ้ย กด auto ไม่เงี้ยงเลย แล้วทำไมมันแหว่งขนาดนี้วะ มันมีคนอยู่ที่นี่เยอะเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับผมว่าชั้นที่จะอยู่จากข้างล่างทองเนี่ยจะเป็นชั้นอะไร ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ โอ้ยังไม่ทันได้คิดเลย ไอ้ที่ขุดกูขุดไม่ได้ด้วย ไอ้ขุดได้ขุดได้แต่แม่งโคตรช้า อ้าว reset แล้วเหรอ แม่งเป็นแม่งเป็นแมกมาใช่ไหม แม่งขุดอย่างช้า โอ้โห ตายแล้ว ถ้าเจอแมกมานี่คือต้องต้องเลี่ยงเลยนะ มันขุดไม่ได้เลยอะ แม่งขุดยากมากอะ เอาจริงทองก็ช้าแล้วนะแมกมาแม่งช้ากว่า โอ้มันที่บูทเงิน ด้วย แต่ว่ามันก็พอขุดได้ ผมคิดว่าน่าจะน่าจะช่วยในการขุดเร็วขึ้นแหละมั้ง แล้วก็จะมีบูทด้วยนะ อืม บูทอยู่ข้างบน เนี่ย บูทสักนิดนึงแล้วกัน เอาแค่คอยก่อน เพราะว่าผมงกนะครับ กักของ ผมว่าเรา กดกดไปกดมาก็ได้มั้ง เพราะว่าไม่งั้นมันขุดมากๆมันเสียเวลานะทุกคน เราต้องทำตามภารกิจไปก่อน <coughs> น่าขุดทอง โอเค สัตว์เลี้ยงมันทางมันห่างกันขนาดนั้นเลยวะ โอ้โอ้ แล้วก็กดใหม่เรื่อยๆ โอเคได้ยุไม่เป็นไรแล้ว กดไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวก็ที่ขุดเหล็กนี่แหละ เดี๋ยว อี พี นี้เราที่ขุดเหล็กก็ได้นะทุกคน ห้าพันมันคงไม่ยากหรอกถ้าเรา auto mine เนี่ย โอเค หลังจากที่เล่นมาได้สักพักหนึ่งนะทุกคน ไปสุ่มสัตว์เลี้ยงมาทำอีโวมา หลายๆรอบหลายๆครั้ง ขุดไปขุดมาก็รู้สึกแบบ งอมแงมเหลือเกิน แล้วเมื่อไหร่จะครบ ห้าพัน ล่ะครับ แบบนี้ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่หดหู่มาก ดูดิ นี่ภารกิจ ของโวนี้ยังได้แค่ สี่ร้อย กว่าเอง บอกเลยยังเหนื่อย บอกเลย ก็ขุดไปเรื่อยๆเนาะ กดใช้ไม่หมดเลยไป อืม ขุดไว้ขึ้นอยู่ได้อยู่ อย่างนี้ก็ต้อง อย่างนี้ก็โอเค ใช้แม่งเลย ใช้ไปเยอะๆ อย่า ดูบูทดิ บูทอย่างเยอะ นี่ตามนี้เลยทุกคนเลย แต่น้ำยาเหมือนเรา น้ำยาเหมือนจะหมด อืม กูเปลี่ยนไอ้นี่ยังวะ เปลี่ยนแล้วเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็ขุดในชั้นแมกมานะ มีบูทก็ขุดไว้ขึ้นอยู่ได้อยู่นะ แบบโอเคเลยแหละ ก็น่าจะช่วยผ่อนแรงเราได้เยอะนะครับ คิดว่า อยู่ชั้นนี้ก็ได้เงินเยอะดี ขุดละ ซื้อที่ขุดไม่ใช่ซื้อสัตว์เลี้ยงก่อน อุ้ย jungle golem Jungle golem สองห้าสอง โอ้ขุดเร็วจัด อุ้ยเร็วรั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 ว รัวจริงรัวจริง โอเคครับ หลังจากที่เราขุดมา นานมากนะครับผมน่าจะประมาณ ยี่สิบ นาทีได้เลยนะ ก็ตอนนี้ผมกำลังทำภารกิจขุดทองอยู่ ซึ่งเราเพิ่งผ่านไปแค่ภารกิจเดียวเองนะ บอกเลยว่าการขุดเนี่ยแม่งเป็นอะไรที่แบบว่าเหี้ยมากนะทุกคน ขุดเยอะชี้ปหาย พอถึงขั้นลาวาแล้วก็จะหยุดนะทุกคน เพราะว่าเราต้องทำ ภารกิจแค่ขั้นทอง เหลือร้อยเก้าสิบหกแล้ว แล้วต้องการอีกประมาณ ห้าสิบกว่า นะครับผม บอกเลยว่าได้บงได้บู๊เลยนี่เต็มเลย น้ำยานี่ได้เพียบเลย ไอเทมเอ่ยอะไรเอ่ยเต็มเลย ดู เยอะมาก แต่เหมือนน้ำยาขั้นหนึ่งจะไม่ได้เลยนะ อาจจะไม่ อาจจะไม่มีเลย ดูครับ อย่างคุ้มมาบอกเลย ผู้เล่นใหม่นี่คือแบบ สบายอะ หวานปากเลยอะ อย่างเงี้ย แล้วก็ท ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน จนกว่ามันจะครบ การขุดทองอะไรเงี้ย อืม คิดว่าขุดทองก็ไม่นานมากหรอก ปึ๊บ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  โอเค ต่อไปขุดแมกมา เออ งอมศาสตร์บอกเลย เปาะ ก็ขุดไม่ยากนะทุกคน ถ้ามีบูธเดี๋ยวขุดไม่ยาก กล้าพูด บอกเลย มีบูธเนี่ยขุดไม่ยาก แล้วก็ขุดให้มันสุด สุดพื้นไปเลยนะ แล้วก็ ค่อยให้มันออโต้มาต่อ เรากดบูทไปด้วยนะทุกคน เผื่อว่ามัน หมดกลางคันนะผม มันจะได้ไม่เสียเวลามาก เอาละ โอเค ห้าแสน ผมไปแมปห้าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูแมปสามก่อน ไม่งั้นที่ขุดเราจะกระป่งมาก มาแล้ว สามสามเก้าแปด โอ้โห อีกพันกว่าเลย อุ้ย โอ้โห นี่สามหมื่น แต่ว่าเราสามารถขุดที่โบไหนก็ได้ คิดว่าไง สองฟองรีบมาเลย โอเค เดี๋ยวเราจะได้ตัวนี้ ให้มันเป็นทีมเราก็ได้ เดี๋ยวเราจะได้ตัวบูทไปเรื่อยๆ เออ วาด เว้ย อเมทิสว่ะ นี่เลย ปั๊ม ปั๊มเลย ปั๊มด้วย ได้เวลาฟาร์มเงินแล้ว ดูดิ เอาที่ขุดกากๆมาขุดในโลกนี้ก็แบบ นะ มันก็จะทรมานจิตใจนิดนึง ไม่คิดสภาพไปเจออเมทิส โอ้โห เครียดเลย เดี๋ยวคอยดู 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 อืม ผมก็ไม่รู้นะว่ามันระยะห่างกันกี่บล็อกนะ แต่ละขั้นเนี่ย แต่แมกมานี่ เยอะ เยอะจังวะ ดูไปแทบจะไม่เห็นบล็อกเลยละ โอเค ก็ปั๊มตังไปเรื่อยๆอะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าคงมีเท่านี้ดีกว่านะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้มันก็ผ่านมานานเกินไปแล้ว ก็ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย